นี่แหละผมถึงบอกว่า ปึ๊บโดนแล้ว <coughs> ก็อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆนะนะว่า อ่า เดี๋ยว ได้ร่มนิดนึง <coughs> ได้แล้วเห็นไหม แขยงธงเพื่อนๆ <coughs> เนี่ยหลังเงียบสงบอยู่นานนะ ได้แล้วมาตัวหนึ่ง ได้มาหนึ่งพนอแล้ว เป็นยังไงลักษณะยังไงนะครับนี่นะครับผมก็จะบอกให้รู้นะครับ ปลาแขยงธงก็จะลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะครับ แม่น้ำน่านจังหวัดอุตรดิตถ์นะปลาคงจะเข้าฝูงพอดีนี่แหละ มันก็เลย ดึงพอดีนะครับ โอเค <coughs> ปล่อยนะครับ